เดินเลยป่ะ มันไม่ชอบดูนะ ช่วยเอามา เดินเทียบเออเดินแตะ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 เดินมันจะมีติ่นนี่พ่อมันเดินเงี้ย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 ดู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 เดินหน่อยนะ
ย่าก็พอย่าเลย
เดินมาเดิน
อายุไหมวะ
เดิน เดิน ไปเดินเดินเดินที่ขาแข็ง เดิน ขาแจ๋วแจ๋วเว้ยเอานี่แจ๋วไปเลยเว้ยแจ๋ว
คงอยากแย่งตีมันนะ
แจ๋ว
คงอยากแย่งตีมัน
แหย่นั่นแหละ
เดินเดินเดินแข็ง
ดูน่าเครียด
มันหนาวด้วยเหรอ
เดินถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มแดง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 ลูกกูตบมือไม่ได้มองมึงนั่งถ่ายรูปอยู่แดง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 ตบมือเลยฮะนี่แอบตบมือแดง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 
มาเร็วมาเร็ว
ขายากได้กี่รูปแล้ว
มา มามา
เออเออเออ
มาเร็ว มามาเร็ว
นาย เร็วไป หาแม่เร็ว
ตบมือลูกตบมือหน่อยน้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 อยเด้อมองสิมองโน่นน้อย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 
น้องนายนี่มาเร็ว ไป
เร็ว
เดินมาเร็ว
ยืนเก่งตบมือหน่อย
เก่ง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 
โน่นป้าน้องเรียก เดี๋ยวอาบน้ำก่อน
เดินมาสิ
เนี่ยไปเดินเดิน
ไป
ยุงกัดลูกก็เนี่ยผมไม่เลิกเลย เมื่อวานตื่นนี่เดี๋ยวไม่ยอมเดินเว้ยงี่เง่าอ่ะเดิน
ไม่ต้องไปเก็บ
ยืนยืนลูก
เอ๊ะ ยังเลย
อุ้ยอุ้ย เดินดีๆดิ แหมเดินนี่จะเขย่งขานะเนี่ยน่ะเนี่ยมันถึงได้เดินช้าป่ะ มันไม่เดินไม่เต็มตีนเหมือนเขาน่ะเห็นป่ะโอ้โหดูคุณนาเขย่งขา ลูกดูลูกมันเขย่งขาดิ
แม่มาเถอะเร็วๆเขามาแล้ว